ถวายรูปปั้นไก่ไอ้ไข่ให้เป๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เสี่ยรับเหมาก่อสร้างนะคะ แล้วก็สามีภรรยาขายกาแฟสดนะคะ เฮเลยนะคะ เมื่อไอ้ไข่ที่วัดบึงบาให้โชคนะคะ บริเวณที่วัดบึงบาประภาสวัตนะคะ หรือวัดคลองสิบหนองเสือนะคะ อยู่ที่หมู่ 5 ตำบลบึงบา อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีนะคะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ เพราะว่าคนที่ดวงเฮงคนที่โชคดีเขามาแก้บนกันนะคะ โดยหนึ่งในคนที่ดวงเฮงนั้นก็คือ นายเวโรจน์อายุ 56 ปี แล้วก็นางบุญญานุชนะคะ อายุ 48 ปี สองสามีภรรยาพ่อค้าแม่ค้าขายกาแฟสดนะคะ ทึ่งถูกรางวัลที่ 4 จำนวน 2 ใบนะคะ แล้วก็นายสมบัติ สิมลีนะคะ อายุ 44 ปีนะคะ ผู้รับเหมาก่อสร้างที่ถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวจำนวน 70 ใบนะคะ ได้เดินทางมาถวายน้ำแดง ขนมเปี๊ยะ รูปปั้นไก่ แล้วก็ของเด็กเล่นนะคะ แล้วก็จุดประทัด 10,000 นัดนะคะ เพื่อแก้บนไอ้ไข่ที่วัดบึงบาประภาสวัตนะคะ โดยนางปุญญนุชนะคะ เปิดเผยว่าได้มากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด รวมทั้งมาขอโชคไอ้ไข่นะคะ ซึ่งเธอบอกว่าก่อนที่หวยจะออกนะคะ เธอฝันว่ารถของเพื่อนคนสนิทนะคะ คันสีแดงสตาร์ทไม่ติดอยู่ในป่า จึงได้เดินทางไปช่วยและขอให้ไอ้ไข่ช่วยให้สตาร์ทติด ก่อนที่รถจะสตาร์ทติดนะคะ เธอจึงนำโทรศัพท์มือถือมาถ่ายภาพแผ่นป้ายทะเบียนรถไว้นะคะ ก่อนจะนำเลขท้ายรถดังกล่าวไปหาซื้อลอตเตอรี่ลงท้ายด้วย 25 นะคะ เมื่อผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ออกนะคะ ปรากฏว่าถูกรางวัลที่ 4 จำนวน 2 ใบนะคะ ได้รับเงินประมาณ 80,000 บาทนะคะ เหนาะๆเลยนะคะ 80,000 บาทนะคะ โชคดีจริงๆนะคะ วันนี้เลยเดินทางมาแก้บนไอ้ไข่ด้วยการนำน้ำแดงประทัดแล้วก็ขนมเปี๊ยะแล้วก็รูปปั้นไก่มาถวายไอ้ไข่นะคะ ในขณะที่นายสมบัติสิมรีนะคะ เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้นะคะ เขาประสบความสำเร็จในการรับเหมาก่อสร้างนะคะ ตามที่ได้ขอพรจากไอ้ไข่ไว้นะคะ แล้วเขาก็ได้นำรูปปั้นไก่นะคะ ราคากว่า 50,000 บาทมาถวายโดยจ้างรถเครนมายกนะคะ โดยในวันนั้นยังได้ถวายประทัด 10,000 นัดอีก เขาบอกว่าเขาจุดประทัดเขาได้เลข 92 กับ 346 นี่เลยนะคะ เขายังโชว์ให้ดูอีกนะคะ 92 กับ 346 นะคะ เขาก็เลยนำตัวเลขกลับไปหาซื้อเลขท้าย 46 แล้วก็เลขอื่นๆ หลังจากสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาปรากฏว่า เขาถูกรางวัลเลขท้าย2ตัว46 70ใบ นี่เลยนะคะ คนดวงเฮงจะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาก็เลยเดินทางมาแก้บนไอ้ไข่นะคะ ด้วยการนำน้ำแดงขนมเปี๊ยะรูปปั้นไก่ มาแก้บนไอ้ไข่อีกครั้งนะคะ โดยคุณสมบัติบอกว่าที่ผ่านมาเขาไม่ได้บนไอ้ไข่นะคะ แต่ขอโชคลาภเมื่อประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ขอ จึงเดินทางมา ถวายสิ่งที่ไอ้ไข่ชอบ คุณสมบัติเขาบอกว่า หากบนบานศาลกล่าวไว้บางทีเราอาจจะลืม ซึ่งจะไม่ดีกับชีวิตนะคะ เขาเลยเลือกที่จะขอแทนนะคะ แล้วเร็วๆนี้เขาจะนำรูปปั้นไก่ ตัวใหญ่มาถวายที่วัดบึงบาประภาสวัตอีก เพราะว่าเขาบอกว่าเขามีงานรับเหมาก่อสร้างเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เขาจึงเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่อย่างมากนะคะ นี่ก็คือคนดวงเฮงดวงดีนะคะ เขาเดินทางมาแก้บนนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภก็ไปได้นะคะ ที่วัดบึงบาประภาสวัตนะคะ อยู่ที่หมู่ 5 ตำบลบึงบา อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีนะคะ สวัสดีค่ะ